สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับหมอต้าอีกแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเนาะว่าความรักในเดือนสุดท้ายนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ความรักของชาวมีนจะเป็นเช่นไร เรามาดูกันเลยค่ะ จิตใจชาวมีนเดือนนี้เป็นยังไงคะ ลังเลนะคะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของชาวมีนค่อนข้างที่จะไวนะคะ เดือนนี้ค่ะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารออนไลน์หรือ อืม รู้สึกว่าจิตใจเดือนนี้ของคุณจะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งๆ รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดนะ ลงทุนลงแรงไป ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอยู่กับความคิด ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ชาวมีนอาจจะคิดวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อยากให้ชาวมีนเนี่ย เอ่อ เลิกที่จะแบบคิด คิดอย่างเดียวอะค่ะนะ เราบางทีเราคิดอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำ แล้วมันก็แบบมันเครียดอะนะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ต้องไปกังวลอะไรมากอะค่ะนะ ชีวิตเราอะ เราเอาไปเครียดในสิ่งที่แบบมันแก้ไขอะไรไม่ได้เงี้ย มันก็เหนื่อยเราค่ะนะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดเยอะนิดนึงนะคะ วางแผนนู่นนี่นั่น อยากจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะนะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ความรักชาวมีนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่ช่วยบอกความจริงนะคะความรักชาวมีนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่ช่วยบอกความจริงไว้เถอะนะคะ อนาคตเมเจอร์ข้างหน้าหลายใบนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จักรวาล เขา กำหนดมาแล้วนะคะ เราต้องยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมีนทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องพบเจออะไรบ้างคะ ขอให้ช่วยบอกนะคะ สรุปให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องพบเจออะไรบ้าง ช่วยบอกนะคะ บ้างคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้ชาวมีนข้องเกี่ยวกับ คนหลายคนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมีนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ตัวคุณนะคะได้ สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยึดติดนะคะนะ ไม่ไปไหน ไม่ปล่อยวาง ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะหัวโบราณ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ The Fool หมายถึงว่า มันเป็นไพ่การอิสระ ไม่มีการผูกมัด เป็นการเริ่มต้น ออกมาใช้ชีวิตเรียกว่าโสดอีกครั้งก็ได้ค่ะ หรือถ้ามีแฟนนะเรียกว่า เอ่อ มันเป็นไพ่แบบอยู่คนเดียวอะที่ต้องไปไหนทำอะไรคนเดียว หรือไพ่อิสระไม่มีการผูกมัด เพราะคนคนนี้เขาชอบที่จะผจญภัย อาจจะหมายถึงคนที่ เอ่อ มีลักษณะนะนิสัยเป็นเด็กก็ได้ค่ะนะ คนนี้จะเป็นคนที่อยากที่จะเรียนรู้โลก อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ถ้าสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณเนี่ยคิดว่า เอ่อ มัน ไม่มีการ เขาเรียกอะไรผูกมัด กันในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณมันชัดเจน คุณอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขากลับมา ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น จะบอกว่าเรื่องของความรักเนี่ย มัน มัน ถ้าเรายิ่งจับอ่ะ มันยิ่งหลุด นะ มันเหมือนกับน้ำ ถ้าเราบีบมัน มันจะหลุด แต่เมื่อไหร่ที่คุณแบมือนะคะ คุณปล่อย น้ำจะอยู่ในมือคุณ ดังนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องไปคิดมากว่าคุณอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะจับมันไว้ให้แน่น ปล่อยวางบ้างนะคะ ตัวคุณเนี่ย ไพ่หลายใบจิตใจคุณเนี่ย คุณไม่ปล่อย สุดท้ายคุณคือคนที่ทุกข์เอง อดีตที่ผ่านมาได้สามเหรียญก็สองถ้วย ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ อ่า สามเหรียญเนี่ย เป็น เอ่อ ลักษณะของคนสามคน ที่มาพูดคุยกัน หรืออาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า ที่เขาเนี่ยเข้ามา เอ่อ รู้สึกว่าเข้ามาจีบ เข้ามาเสนอ ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะนะ เอ่อ ไม่รู้ว่ามันก็ตีได้หลายอย่างอะ ไม่รู้ว่ามันหมายถึงคนสามคนหรือเปล่า มันก็ตีว่าสามก็ได้ คนสามคนก็ได้ หรือหมายถึงมันมีการกลับมาพูดคุยพัฒนาให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น สองถ้วยเนี่ย หมายถึงคนรักที่ เอ่อ จริงใจซึ่งกันและกันน่ะนะคะนะ ในอดีตเรียกว่าตัวคุณน่ะจริงใจในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้มากนะ คุณหวังว่าจะให้คนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ และคุณก็เชื่ออย่างนั้น ความรู้สึกนึกคิดได้ The Moon กับ เออ ขอโทษค่ะ อุปสรรคปัญหาได้ The Moon กับ King ถือเหรียญ The Moon เนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกกลัว กังวลไม่มั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณยังไม่เชื่อว่าการที่ คิงถือเหรียญคนนี้เขาหันหน้าไปทางอื่นน่ะ คิงถือเหรียญอาจจะหมายถึงคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนหรือคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาหัวเขาจะคิดแต่เรื่องเงิน คนที่ขึมๆมีฐานะหรือ เอ่อ เขาเรียกความมั่นคงอะค่ะนะ เขาหันหน้าไปทางอื่น ตัวคุณรู้สึกว่าคุณกลัว คุณกังวล คุณไม่มั่น คุณไม่มั่นใจว่า เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกคุณไม่ ไม่มั่นใจ คุณกลัวค่ะ ใจของคุณนะ คุณกลัวเอง ความรู้สึกนึกคิดได้สิบคทากับราชินีคทา คือตัวคุณเนี่ยอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันน่ะเป็นไปตามที่คุณคิด สิบคทาเนี่ยคุณแบกอยู่คนเดียว คุณรู้สึกคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสุดท้ายเป็นไงคะ คุณเหนื่อยค่ะ ปัจจุบันได้ The Hangman The Death ห้า ดาบ สอง เหรียญ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เรียกว่ามันมีมรสุมค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวมีน คนรักเนี่ยมามาไปไป เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ ได้ The Hangman ตอนนี้คือคุณรู้ว่าเขาไปแล้ว คุณรู้ว่าเขาเนี่ย เอ่อ ความสัมพันธ์บางท่านอะคุณเหมือนว่าคุณรู้นะ แต่ The Hangman คือแต่คุณยังไม่สามารถที่จะเอาตัวของคุณเนี่ยกลับมาได้นะคะ The Hangman น่ะเป็นคนนะคะที่เอาหัวน่ะลง เขารู้นะคะ เขามีหัวมีแสงสว่างปัญญาของเขามีนะคะ แต่เขาไม่เอาตัวเขาลงมาค่ะ เขาจะทรมานพันธนาการตัวเองไว้อย่างนี้ เขารู้ว่าเขาทุกข์ แต่เขา เขาก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยพันธนาการความทุกข์ความเครียดนี้มาได้ มีคนหายไปนะคะ จะบอกว่าได้ The Death ในการหายไปเนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับดาวเสาร์เนี่ยค่ะ เขาจะมาเอาอะไรที่มันไม่ดีออกไปเพื่ออะไร เพื่อให้เราเนี่ยเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราต้องยอมนะคะ ยอมเปลี่ยนแปลงนะคะ ยอมปลดปล่อยสิ่งนี้ ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน วันนี้เราไม่จาก วันหน้าก็ต้องจาก จักรวาลเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้มแข็งนะ เราต้องยอมรับความจริง อะไรคือความจริง เราต้องยอมรับมันให้ได้ค่ะ ไพ่อนาคตได้ Tower The Tower แปดดาบ The Hermit แล้วก็ Wheel of Fortune ชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ปีนี้อะไรที่มันไม่ดีจะบอกชาวมีนว่า ตึก The Tower มาเนี่ยไม่ต้องกลัว มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ดีค่ะ คุณจะอยู่ได้ยังไงในบ้านที่มันแบบปรักหักพังอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ที่มันปรักหักพังที่มันทรุดอย่างเงี้ย คุณจะอยู่ได้ยังไง วันนี้ไม่พัง วันหน้าก็ต้องพัง สู้ให้พังไปเลยวันนี้ รอให้หมอกควันนะจางลง แล้วคุณค่อยสร้างนะความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่ แล้วจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นความรักที่ดีมาก ชาวมีนปีหน้า ปีหน้านะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น่ะ เตรียมยิ้มเลยค่ะ นะ เตรียมปัดหมอน ปัดที่นอนหมอนมุ้งเลยค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้นอนคนเดียวอีกต่อไปนะคะ ยอมนะคะนะ อ่า The Tower เนี่ยคือมันพังไป อะไรที่ไม่ไม่ดีพัง ไม่รู้มีใครบอกคุณด้วยหรือเปล่า ปิดกั้นคุณ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตของคุณในอนาคต คุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกเดินไปทางไหน คุณถูกปิดตา ถูกมัดมือ ถูกพันธนาการ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตได้เมเจอร์คณะสามใบ ในสี่ใบ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างไพ่แปดดาบบอกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไง คุณก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ สงบสติอารมณ์ ปล่อยวาง ไปทำบุญ ไปเข้าวัด ถือศีล หรือออกมาอยู่คนเดียว สงบสติอารมณ์ ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่ มันดีหรือเปล่า มันดีกับเราจริงไหม เพราะจักรวาลเขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณเป็นอยู่มันไม่ดีไงคะ เขาถึงต้องเอามันออกไป เพราะมันไม่ใช่ของของคุณ คุณจะอยู่ได้ยังไงบนตึกที่มันพัง คุณต้องขอบคุณจักรวาลนะ ที่เขารักคุณ เขาถึงเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากคุณ เพราะอนาคตที่จะเกิดขึ้น คุณได้ Wheel of Fortune ชีวิตคุณมันมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมันมีลงนะคะ วันนี้คุณ คุณอาจจะอยู่ต่ำสุดของ Wheel of Fortune ของกงล้อ คุณอาจจะหนัก คุณรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันทุกข์ มันทับคุณ อย่าลืมว่ากงล้อนี้เนี่ย มันมีการหมุน วันนี้คุณอาจจะอยู่ล่างสุด ปีหน้าเนี่ยคุณก็จะค่อยๆขึ้นแล้วนะคะ นะ ค่อยๆขึ้น ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ไม่อยากให้คุณต้องจมปักว่าทำไมชีวิตของเรามันถึงไม่ดี ทำไมชีวิตของเรามันถึงแย่อย่างงู้นอย่างนี้ คุณต้องบอกตัวเองสิคะว่าวันนี้เราแย่ แต่พรุ่งนี้ต้องดีขึ้น พอมาถึงวันพรุ่งนี้ คุณบอกว่าชีวิตเราไม่ได้ต่างอะไรกับเมื่อวาน คุณก็เปลี่ยนใหม่สิว่า ฉันจะทำวันนี้ ในชีวิตของฉัน วินาทีนี้ ให้มีความสุขที่สุด อะไรที่บีบใจคุณอยู่คะ อะไรที่ทับคุณอยู่ ไม่มีหรอกค่ะ ก็คือใจของคุณเองอยู่นั่นแหละ ก็คือใจของคุณเองที่คุณไม่รู้สึก ไม่อยากปล่อย ไม่มีใครมาทำร้ายเรา เหยียบย่ำหัวใจเราได้ ถ้าเราไม่เอาไปกองให้เขาเหยียบ คุณเห็นค่าของคุณหรือยัง เมื่อไหร่ที่คุณเห็นค่าของตัวคุณเอง เมื่อนั้นคนอื่นเขาถึงจะเห็นค่าตัวคุณ วันนี้ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวของคุณเอง คุณยังปล่อยตัวเองไว้กับพันธนาการ ไม่ลงมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีความสุขคะ อ่า ไพ่สรุปนะคะ เดือนนี้ก็มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ ได้คิงถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า เดือนนี้คุณจะได้พบเจอผู้คนนะคะ มากหน้าหลายตาเลยนะ อาจจะหมายถึงว่าหนึ่งดาบหมายถึงการกลับมาปรับความเข้าใจ เหมือนกับว่าเป็นการแบบ จะเรียกว่าเหมือนกันยังไงอะ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันอะ ปรับความเข้าใจเพื่อเคลียร์หนี้กรรมกันอะนะ ให้อย่างน้อยเนี่ยก็จากกันด้วยดีนะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน อ่ะ คิงถือถ้วยก็เป็นคนที่พูดจาดี มีเสน่ห์นะ คนคนนี้เนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ คนคนนี้เนี่ยในเรื่องของความรักเขาเคยผิดหวังเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ ต่อไปอัศวินถือเหรียญ คนนี้เป็นคนที่พูดน้อย ทำอะไรช้า มีโลกส่วนตัว หัวเขาจะคิดแต่เรื่องเงิน อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้ มังกรพฤษภกันนะ แต่ว่าอัศวินเนี่ยเขายังอยู่บนหลังม้า เขามาเนี่ยเขามองอยู่ว่าเขาจะทำอะไรยังไงได้ ซึ่งอัศวินถือเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าเขายังมีม้า เขายังไม่มีความมั่นคง เขาจะไปอะไรยังไง มันจะขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาตัวเขาเองเลย เขาจะคิดว่าอะไรที่มีค่ามีประโยชน์กับเขาที่สุดนะ เขาถึงจะเอ่อยอมหยุด ต่อไปเด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่มีนิสัยนะคะ ใจร้อน ขี้โมโห ขี้หึง ขี้หวง เอาแต่ใจ หรืออาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะบอกว่า uh, love yourself first อย่างที่แม่หมอบอกเลยค่ะ Your self-respect makes you more romantically attractive ไพ่บอกว่าเมื่อไหร่นะคะที่คุณน่ะรักตัวเอง respect ตัวเองคือการเคารพตัวเองอะเมื่อนั้นแหละนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับแรงดึงดูดในเรื่องของความรักมากขึ้น ถ้าวันนี้เรายังเศร้า หน้าเรายังหมองคล้ำ นอนจมกองน้ำตาอยู่ถามว่าเมื่อไหร่เราจะมีความรักดีๆเข้ามาคะ ไม่มีนะคะ นะ ไพ่บอกว่าเนี่ยคุณทำได้ คุณบอกคุณทำไม่ได้ คุณบอกว่าเขาทิ้งไปแล้ว คุณได้ The Magician คุณชาวราศีมีน คุณ Magician เป็นคนที่เก่งค่ะ ความสามารถเขาเยอะ คุณทำได้ และคุณจะได้รับสิ่งที่ดีคือคุณได้ The Sun ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาแสงสว่างเขารอคุณแล้ว ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังห้อยหัวอยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่คุณจะเห็นแสงอาทิตย์ที่มันสวย รออยู่เบื้องหน้าของคุณล่ะคะ ไพ่ต่อไปแม่หมอขออ่านใบนี้ก่อนละกัน Reconciliation อย่างที่แม่หมอบอกค่ะว่าจะได้รับการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ เขาบอกว่า reconciliation someone นะ from your past is returning to your life คนอดีต คนในอดีตชาติของคุณนะใครบางคนเนี่ยเขากำลังจะกลับมา ใครที่เขาทำให้คุณเนี่ยผิดหวังเสียใจ แทงหัวใจคุณสะพรุนเลยค่ะนะ ลักษณะของคนที่จะกลับมานะคะสำหรับลักษณะนะคะ เท่านั้นนะคะตามนี้นะ คือเป็นคนที่อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์คารมดี ปากหวาน โลกส่วนตัวสูงนะ อารมณ์ติดศิลปิน ถ้าลักษณะดังกล่าวตามนี้ก็มีโอกาสว่าเขาจะกลับมานะคะ แต่ใจหนึ่งแม่หมอก็กลัวนะ กลัวว่าการที่คุณรอเขากลับมาแล้วมันจะผิดหวังอะ บางทีไพ่มันก็แบบตีได้หลายความหมาย อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังในอดีต เขาจะกลับมา หรือหมายถึงว่าคนคนนี้ที่คุณรออะ แล้วเขาไม่กลับมา ไพ่มันก็ตีได้หลายอย่างนะเนี่ย อืม getting to know each other ไพ่บอกว่าให้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเนี่ย getting to know each other ให้ปลดปล่อยความรู้สึกออกมานะคะ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักบางท่านเนี่ย ตัวคุณเนี่ยหัวโบราณมาก ยึดติดสุดๆ ราชินีถือเหรียญ คนรักได้ The Strength ก็เอาแต่ใจตัวเองค่ะ ไม่ยอมค่ะ ต่างคนต่างมีกำแพง มีทิฐิมีอีโก้สูง ไม่เปิดหรอกค่ะนะ อ่ะ เธอพูดก่อนดิ นี่ก็เธอพูดก่อนดิ เป็นอยู่อย่างนี้ค่ะนะ ไพ่บอกว่าให้เปิดใจแล้วก็มาเรียนรู้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง อีโก้ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ไปได้นะคะ การเรียกว่าเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นต่างหากค่ะ ที่ทำให้เข้าใจนะคะว่าคุณต้องการอะไร ฉันต้องการอะไร แล้วเรามาจูนกัน ถ้าเขาไม่ต้องการเขาปรับไม่ได้เนี่ย อยู่ไปเราก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะนะ ไพ่ต่อไปบอกว่า worth to waiting for นะคะ มันก็เหมือนกับ Wheel of Fortune นะ มันเป็นเรื่องของเวลานะ เอ่อ ไพ่บอกใบนี้บอกว่าจักรวาล เอ่อ เวลาเนี่ยนะคะ เขากำลังทำงานอยู่ ไพ่บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอนะ อืม มันคุ้มค่าที่จะรอตัวคุณตอนนี้กำลังสองจิตสองใจลังเลอะไรอยู่ เหมือนคุณจะต้องอยู่ห่างจากคนรักเนี่ย มันไม่รู้ว่าอาจจะมีคนใหม่เข้ามา ตัวคุณมีการลังเล ห่างไกลจากคนรัก ไพ่มันบอกว่าคุ้มค่าที่จะรอ อาจจะหมายถึงคนเก่าในอดีตชาติที่เขากำลังจะกลับมา ไพ่บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอ อืม ชาวราศีมีน เดือนธันวาก็ความทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจเรานะคะ ถ้าคุณปล่อยได้เหมือนเนี่ยสี่เหรียญนะคะ นะ ทั้งมือทั้งเท้าสองเท้าทั้งหัวเขาเนี่ย เขาหนีบไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือตัวคุณนะไม่รู้จักปล่อยนะคะ ถ้าคุณปล่อยได้นะ คุณทำได้นะ แสงสว่างจะมาหาคุณนะ นะคะ ได้ The Magician กับ The Sun ขอให้คุณน่ะปล่อยวางนะคะ ไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างนะคะ สำหรับเดือนนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วย เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชาวมีนแล้ว ปีหน้ามีนจะมีความสุขสุดๆ ขอให้ชาวมีนฝ่าฟันวันนี้นะเปลี่ยนตัวเองค่ะ กลับมาดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้สวยให้ดูดีก่อนนะคะ เพื่อที่จะรับสิ่งที่ดี ถ้าวันนี้เรานอนจมกองน้ำตา แล้วสิ่งที่ดีอ่ะเขาจะเข้ามาได้ยังไง เราเคลียร์ก่อนนะคะ เคลียร์ตัวเราเองก่อน เราพร้อมเมื่อไหร่ จักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆมาให้เราเองนะ จากแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวมีนสุดหัวใจเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามแม่หมอแล้วก็ไปพบเจอพูดคุยกับแม่หมอได้ในเพจ Facebook หมอต้าไพ่ยิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ สำหรับเดือนนี้แม่หมอขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ